ฮัลโหลทุกคนวันนี้แอมมีร้านซาซิมิลับๆมาแนะนำนะ นี่หมึกซาซิมิสดๆ และนี่กั้งซาซิมิสดๆ นี่เอ็นหอยจอบซาซิมิ ร้านเขาจะลึกลับนิดนึงนะ อยู่ก้นอ่าวอุดม ต้องเดินลงบันไดไป เลี้ยวขวาไปตามทางบ้านหลังที่สอง เดี๋ยวแปะ จี พี เอส ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะ นี่เดินขึ้นไปทางนี้เลย บรรยากาศก็จะแบบบ้านๆนะชิลๆเหมือนมานั่งชิลหลังบ้านเพื่อนเลยล่ะ มีวิวทะเลประมาณนี้ให้ดูด้วย เมนูแนะนำก็จะเป็นพวกซาชิมิลวกจิ้มส้มตำ เมนูอาหารที่นี่เขาก็จะใช้วัตถุดิบสดๆนะ ก็จะมีกั้งกระดานหมึกปูม้า เป็นๆแบบนี้เลย ส้มตำทะเลที่นี่เขาเด็ดมากเลยนะ ทั้งปูม้ากุ้งหมึก ไข่ม้าต้องสั่ง หอยจอบซาชิมิเนื้อหวานฉ่ำมาก ฟิน อืม นี่กั้งกระดานซาชิมิ เนื้อ